เซฟคนเดียวเลย
ด่านไทย
โอเคหุย มี shuttle ด้วย
ไปดิไปดิไปดิเปิดคลิปดิ
แค่ shuttle ก็น่ากลัวแค่อันนี้แม่งก็น่ากลัวละ cutscene อะ
อืม
นี่เราเพิ่งเล่นไงแต่เนี่ยรู้
สวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม The Remix นะครับผมก็วันนี้เนี่ยเราจะมา
เดอะมี
เดอะบีมิก
อ้าว The ไม่ใช่ The Re เหรอ
เดอะมี
ไม่เดอะมี
The
มิ
B The B โอเคครับทุกคน
เดอะบี
ก็ เดี๋ยวเราเนี่ยจะไปเอาชีวิตรอด หนีผีกันนะครับทุกคน ก็ไม่เชิงหนีผีมันก็จะเป็นเชิงไขปริศนานะครับทุกคนก็
มันหนีผีผสมไข่ปริศนา
ซึ่ง ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ไหนสักที่หนึ่งอ่ะเป็นโรงเรียนนะครับผมน่าจะเป็นโรงเรียนนะครับ
ซื้อใหม่มาเลยก็ว่า
ผมก็ยังไม่เคยเล่นหรอกแต่เมื่อกี้ก็ลองเล่นไปแล้วแหละแต่ว่าก็ หลอนอยู่เหมือนกัน
จะจำได้หรือเปล่าเหอะนั่นแหละ
ใช่ต้องแบบ ต้องจำดีๆอ่ะเกมเนี้ย
โอ้ย
ไปเลยวิ่งผ่านเลยอันนี้อ่ะ อุ้ยเหี้ยตกใจหมดไปเสร็จ
เราไม่ต้องเข้าไปปะ
เอ้าหายแล้ว
เฮ้ย
บอล
เดี๋ยวไปเก็บกุญแจไว้
หาย ตัวหายอ่ะ
เอ้าพี่อยู่ไหนอ่ะนี่
กุญแจอยู่ไหน
มาที่เดิมไปประตูอะ
ว่าไอ้ที่เราเล่นคันนั่งตัวแดงหายแล้ว
เออ
คือ
ไป กลับเอากุญแจครับผม
นู่นเลยเราเป็นผมไปนู่นเลย
ไอเซฟมึงไหนมึงลองลงไปเล่นน้ำดิเซฟ
ตายปะลงน้ำตายปะ
ไม่ตายลงไม่ได้
ไม่มันมีอาเรียมีอาเรีย
มีอะไรนะ
เฮ้ย
มีอาเรียบางอยู่
เอาแก้วด้วย นั่น
อ๋อลงไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
ไม่เห็นในรูปมันบอกมีผีอะไรโอเค
โอเคได้กุญแจมาละไป
ได้กินหนึ่งทุกอย่าง
ไม่
ใช่รถใครอยู่ตรงนู้น
เฮ้ยทำงาน
ไอเซฟอยู่ในห้องอะ
หางเลยเหรอ
ใช่อยู่ไหนอะ
มา ได้ใจแล้ว
ห้องไหน
ทำไมพวกพี่เดินเร็วกันนะวะทำไมผมเดินช้าวะ
ไอ้บีมเดินอยู่กับที่ไอ้บีมเดินอยู่กับที่
ไอพี่กำลังหมูค้าง
นี่
เออ
<laughs>
อุ้ยคราบเลือดเลยเนี่ย หน้าเปิดตัวนี้ปะ
ไป เราต้องเอากุญแจไปไขเพื่อเปิดประตูนะครับผมแล้วก็จะ
ผมต้องกดวิ่ง
ข้ามไปอีกช็อตหนึ่งอ่ะเขาเรียกอะไรอีก cutscene หนึ่งอ่ะ โอเคเนี่ยทุกคนก็จะเข้ามาอยู่ที่
เกิดอะไรขึ้นที่นี่
ไหนก็ไม่รู้นะครับผม
แปลมั่ว
เราก็ต้องวิ่งไป ค่อนข้าง
อะไรต้น
น่ากลัวเหมือนกันนะตรงนี้แต่ตรงนี้มันจะไม่มีผีใช่ไหม
ไม่มันอยู่ซ้ายพี่ห้องซ้าย ไอเทปเข้าไปดิ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะ
ไม่มันโดนหลอกอยู่แล้วพี่เข้าไป
ไหนบอกไม่กลัวไอ้เซฟ
Acting
กุญแจอะ
จริงอ่ะ
เอาพี่แจดิ
เข้ามาทำอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยไปดิ
เดี๋ยว
รอคุยล่ะ
ว้าว นี่ครับคุณครับ
ไปพี่ไปทำไมไม่ต้องไปไม่ต้องหนี
แล้วทำไง
เราต้องโดนหลอกเราก็จะผ่าน
คุณผีครับคุณผีเอาเปล่าเอาไปไหนอ่ะ
หายแล้ว
ไหนเราไปไหนต่อ
เอ้ยมีสมุดอะไรนะพี่ให้อ่าน
เฮ้ย
ไปทางไหนอะ
ลงทางนี้พี่
เปิดตู้ได้ปะ
อะไรของพวกมึงวะเนี่ยเฮ้ย
ก็ไม่ใช่ เข้าไปดูเลย
อ๋อมันข้ามมาเองใช่ปะ
เอาผ่านแล้วผ่านแล้ว
เฮ้ยอะไรเนี่ย นั่งใครอ่ะ
ไหน
หน้าขาวๆอ่ะ
ไม่รู้ว่ะ
มึงอะ
เฮ้ยมึงอย่า speed ดิน้องมึงอย่าวิ่งเร็วดิ
ต้องลองไปถามเขาดู
ถามเขาดูอะไรล่ะ อย่าวิ่งเร็วดิ
เฮ้ยเขาเปิดไฟนีออนสีแดงด้วยเหรอ
ไปนีออนบ้านมึงอะเซฟ
อ้าว
พี่ พี่รอผมก็ดีผม
อะไรอะ
ครับ
ใครโดนใครโดน
ผมว่ามาถามทางหน่อยว่าไปทางไหนเพื่อน
ไอเซฟโดนไอเซฟโดน
ไม่
ไม่ได้โดน
ที่ผมวิ่งช้า
แป๊บนึงรอพี่ก่อนนะพี่เปิดเสียงแป๊บนึงเปิดเสียงแป๊บนึง แป๊บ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 
อ้าว เรา
หยุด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 
นี่อีกแล้วเหรอ อย่าขยับ
ตอนนี้ครับ
ไม่พี่ผมเดินช้าพี่บอล
ฮัลโหลครับอยู่กันทางบ้านครับเนี่ย
เออก็รออยู่นี่ไง
อ้าว
มายังไอ้บิม
ทำไมช่วงนี้ไม่ใครอยู่เลย สงสัยช่วงนี้เป็นโควิดเนาะ
โควิด
โควิดมาแล้วป่ะเนี่ย เงียบ
สาม
ไอเซฟมันตึงว่ะเซฟมันนำเฮ้ยพวกมึงรอดิพวกมึงใจเย็นดิ
ไปต่อ
ไม่มึงกูวิ่งช้า
เออเนี่ยมึงรอไอ้บีมด้วยเนี่ยไอ้บีมวิชาเนี่ย
มึงต้องรอ
สปีดเลย ว้าวเฮ้ยใครเปิดสำนักแถวนี้กันนะ น่าเข้ามาก
เฮ้ยกูโดนหลอกเฮีย
ไอเซฟอุ้ย
เฮ้ย ใครมาน่ะโอเค
เสีย
โหผมมาดิผมตกใจเนี่ย
ตกใจเลยกู
มาแบบนี้ผมก็ตกใจจนว้าวุ่นเลยอ่ะ
ตกใจจนเท้าพุ่น
ชีวิตก็ว้าวุ่นเลยอ่ะ
มาจะ
มาแบบนี้ผมก็ว้าวุ่นเลย เฮ้ยไปไหนเพื่อน
ตามไอเซฟไปอะไอเซฟรู้ทางออกอะ
หากอด ได้ละได้กุญแจแล้วกุญแจแล้ว
ของแจ
ไปได้กุญแจแล้ว
ว้าว
กูไม่ไปก็ได้บีมเราไม่ต้องไปบีม
ทางนี้ทาง ขวาร้ายซ้ายดีไปซ้าย
ไอเซฟตรงที่มึงไปอะน้องจำได้ปะ ที่มันเราจะเป็นตัวประกอบฉากเหรอพี่
เราไม่ต้องไปบีมเชื่อพี่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ให้เซฟไปคนเดียว
เซฟดีดีโอเคได้ได้ได้
ไอเซฟตัวแบกเซฟตัวแบก
เดี๋ยว
อุ้ยผีตามหลังด้วยเลย
ขี่ตามหลัง
ไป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 พี่ไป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 หามันไป
อ้าวมาทันด้วยเลย
ไปเอากุญแจไปเอากุญแจก่อนไป
ผมรอแล้วกันพี่
อ้าวคุณดักคนนี้
ไอเซฟโดนไอ
ผมรอ
เนี่ย
เซฟโดน เราไปเอากุญแจบีม
เดี๋ยวผมต่ อยตาแตกเลยครับ
บีมมานี่บีม
ทีผมท่านนะครับเอ้าติดไฟครับ
บีมเก็บไปด้วยบีมเก็บกุญแจไปด้วยบีม
ทางขวา
บีมผีมาบีม
โอ้มันมาเนี่ย
แฮ่
ต้องออกทางไหนเซฟออกซ้ายใช่ไหม
ไปนี่
ลองไปขวาดู
ขวาดิ
ฮะ
เราต้องกลับทางเดิมแล้วลองไปขวา
กลับไปที่เดิมกลับไปที่เดิม
เผื่อได้
เอาแล้วมึงไปเมื่อกี้มึงจำไม่ได้เหรอเซฟ
ไม่ได้
จำไม่ได้วะ
ไป
มาขวา
ได้เหรอ
เอาผิดทาง
ออกขวานี่บีม
มาพี่มอนมา
ลองออกขวาดู
ซ้ายปะ ไอเสียงไม่อยู่นี่นะ
ซ้าย เออกูถอยกลับก่อน
พี่แป๊บนึงพี่
ไปเถอะกลับเถอะ
กูถอยกลับก่อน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 
ไอ้ผีเหรอ คุณผีครับคุณผี
เออเสียงมันอยู่ใกล้ๆอ่ะ
เอ้า
พี่บอลหายอ่ะ
อยู่ตรงนี้อยู่นี้อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ไปดิพี่ ขวามีบ้านเซฟผีอ่ะ
เอาพี่อยู่ไหนเนี่ย
พี่บอลมาพี่บอล มาซ้ายพี่
เฮ้ยใจเต้นอ่ะ
พี่ ทิ้งกู
<laughs> ไอ้ยันนี่ไม่ไปไหนเลยนะไอ้ตันไอ้เวน
<laughs> เราจะแบกใจ
เฮียเราเล่นไม่ดูเวลาด้วย
มาดิ มานี่มานี่ดิ
ว้าวพี่เอ้า
เซฟโดน
พี่
กดวิ่งเลย
แขนโคตรยาว
มานี่
อ่ะเล่นเสียงเพลงแล้วหนี
เฮ้ยเสียงเพลงหาย
ทางขวา มีผีอย่างนั้นมีผี นั่นแหละมีอยู่ข้างในนั่นแหละผีอ่ะ
แป๊บนึง
บีมมาบีมบีมมาบีม
ไอ้ดูวิ่งโร
บอลพี่บอล
บีมมาเหรอบีม
ไม่ใช่กลับมาก่อนพี่
เอาบีม
กลับมาก่อนผมอยู่เนี่ย
มันจะมีแบบเป็น
กูเข้ามาแล้วบีมกูถอยไม่ได้แล้วบีมกูมาขนาดนี้แล้วบีม
เดินดิเดิน
บีม
เดินดิ เดินไปดิ
เฮีย
เดินไป
ผีมาไอสัตว์ผีมาก็ไปดิ ไปดิ ผีมาเอานี่ไหนเอาไหนแล้วเอาดิตันดิตัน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 
เขาเทวะ
ตันตัน
ไอ้ตัน
ตันไอ้ตันเฮีย เฮ้ยเอา
แขนยาวไปไหมครับ
เฮ้ย
จำทางไม่ได้อ่ะ
มันอยู่ไหนอะ
เฮียเอ้ย
จำทางไม่ได้
มันอยู่ไหนอะพี่
เราเจอกันทุกรอบเลยอ่ะ
เฮ้ยเอาใหม่เว้ย
ผมรู้แล้วพี่ตามมา
ตามไป
ตามไปเซฟไปตามเซฟไป
ไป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 
ผมจะรูปภาพอะต้องจำรูปภาพเอาอะ
อ๋อต้องไปตามรูปภาพใช่ไหม
มา ใช่
หารูปภาพ
มาซ้ายปะ
ผีมันอยู่แถวแถวเนี้ย
ไม่
ผีมันอยู่ตรงกลางมันไม่อยู่เอาไป
รูปภาพ รูปภาพ
รูปภาพ
ข้างนั้นพี่ไปแล้วตันน้อง
ผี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 
ตามมาเลยเหรอ
เฮ้ยไม่ตันว่ะ
ไม่กลัวว่ะ
น้องแป๊บนึงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง น้องต้องมาทางนี้ปะ
ซ้ายแน่เลย ซ้ายเปล่าเฮ้ยเนี่ยผีอ่ะ
เฮ้ยผีมา วิ่งดิรอเฮียละน้องวิ่งดิ วิ่งดิ ไอสัตว์วิ่งดิ
เฮ้ยเนี่ยประตู
ไหนไหนจำไว้จำไว้จำไว้
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
โชคดีพี่
ขวารู้ว่า
ผมไปละ
เกือบเป็นตูแบบ
ผ่าน เอาผ่านแล้วเหรอ
ผ่านแล้วผ่านแล้ว เจ๊ก็ลืมอ่ะ นานไหน
เจอ
แต่ รอนานเลย
เฉย
แขนโคตรยาวอ่ะฟัน
เออ
แขนจากตัวเนี่ยถึงพิน
ผมจะวิ่งขวาขวาขวาเจอช่องกลางแล้ววิ่งขวาอย่างเดียวเลยพี่
เฮ้ยใครบินได้เนี่ย
เจอรูปอ่ะก็มันคือรูปอ่ะ
ไม่แล้วมึงไปไม่รอกูเลย
ไม่รู้ไง
ว้าวใครเนี่ย
ทำไมกูเดินช้าวะ
ไม่รู้ว่ามึงเดินช้ามึงก็โดนผีหลอกอ่ะ
ว้าวคุณคือใครเหรอครับ
เฮ้ย เจอไอ้คนนั้นแล้วใช่ไหม
เจอแล้ว
ไม่ต้องคุยพี่เรารู้แล้วอะ
โอเค เออไม่ต้องคุยไม่ต้องคุยไม่ต้องคุย
เราได้ผ่านเร็วๆอะ
แต่พี่อะ
คุยเป็นพิธีหน่อยเราเพิ่งมาแถวนี้
อืม
พี่บอลรอก่อนดิพี่
เราเพิ่งมานี้เราต้องคุยแบบให้เป็นพิธีหน่อย
พี่คอนเทนต์พี่ไม่ต้องคุยอ่ะ
โอเค
คอนเทนต์อะ
ในฉากเนี้ยทุกคน มันก็หมายถึงว่า มันถามเรานะว่าพวกคุณเป็นใครนะครับทำไมฉันไม่เคยเห็นหน้าพวกคุณ ก็คือมันก็พยายามจะบอกว่า
หนีไป
ถ้าพวกคุณไม่ใช่คนที่เนี่ยถ้า ระหว่างที่เราเดินมาที่เนี่ยถ้าเราเห็นเขาเต้นอะไรสักอย่างมิละมิละอะไรนี่แหละนะครับทุกคนก็คือ
กำลังเด็กวีล่า
เออนั่นแหละก็คือ เขาก็คงเป็นไปแล้วแต่ตอนนี้คือเรายังไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะครับแต่ว่าเขาบอกว่า ฉันก็คงอยู่ที่เนี่ยได้อีกไม่นานนะครับผม ซึ่ง มันก็เป็นปริศนาที่พวกเราต้องค้นหาต่อไปนะครับผมไปครับผม ไม่รู้หรอกพี่ก็พูดไปมั่วๆ
ผีคืออะไรบอก
ไว้แป๊บนึงพี่ผมปรับเลยวะ
ไม่รู้ละ
ปรับอะไรอีกเนี่ย
ไปเถอะ
ผีคืออะไรครับทุกคน
คืออะไรก็ได้ค่ะเอา ปิดมาเลยแล้วกัน
บีมตามมาบีม
มันไปขวาไม่ใช่
ทางไหนก็ไปได้ ไปได้
ตัวบักมา
ว้ายมันเดินมันเดินมันเดินขนลุกเลยกู
ข้างหน้าบอลก็มี
มานั่ง
เอ้ยทุกคน อุ้ยโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วโดน
อุ้ยเหี้ย
jump scare นี่ไงไอคนที่เขาบอก มันตายแล้วเว้ยแสดงว่าเขาตายแล้ว
คนที่โดน
อ้าว
พี่ชายอ่ะ
ไปต่อ ไปต่อเว้ย บีมรอกูด้วยน้อง
กดวิ่งเลยพี่บอล
วิ่งแซงไอบีมากูบอกเลย
มาหน้าหมด
ประตูอยู่ไหนวะ
พวกคุณหาผมเหรอครับ
ไอ้เหี้ยไม่ใช่อยู่ตรงผีนะไอ้เหี้ย
บีมไม่ใช่หมดแรงตรงผีนะไอเวน ฮาเลยนะ
วิหน้ามีพี่พักเจอพี่หน้าก่อนพี่
บีมพักก่อนบีมพักก่อนบีมพักก่อนบีม
เห็นว่าไอ้ตัวยืนซ้ายอ่ะหันซ้ายอ่ะ
เข้าเลยเข้าเลย
หันซ้ายเหรอ
ไม่มีอะไรไม่
พี่จะกดเดินเลยพี่ไม่งั้นมันไม่รีให้
อ่า
บีมไปบีม ตัวนี้ใช่ไหมบีม
ตัวหน้ากูเนี่ย
ไปไป
รอก่อนรอก่อนอย่าพึ่ง
กูหนีแล้วกูหนีแล้วกูหนีแล้ว
อ๋อ
ปิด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 
ตรงนี้มีไหมตรงนี้ไม่มีใช่ไหม
นี่ไงเจอละ
โอเค วันนี้ไง อะไรอะ พี่เปิดเอง เปิดไงวะ
อีกงงพี่
ขวา
โอเค
เปิดแล้ว
เฮ้ย
ว้าวเจ้าของบ้าน
อุ้ยเหี้ยตัวเหี้ยอะไรอ่ะ
อะไรอะ
เฮ้ยเจ้าของบ้านมันเนี่ยครับ
เฮ้ยเสียงน่ากลัวขนลุกเลยเฮ้ย
ว่าเอ้า
เชี่ยหายกับตากูเลย
ไอ้เหี้ย
บายบาย
อะไรอะ ล็อกไลท์ดาวอะไรสักอย่าง
ใครมันกระโดดลงไปวะ ขวาลายใช้ดีครับ
ขวาร้ายซ้ายดี อุ้ยบั๊ก
ของเหี้ยทำไมวะไปเลยวะ
อ๋อ มาตรงนี้
ว้าว
ทางนี้เนี่ย
พี่ใต้ดินมันมีลิฟต์ด้วยเหรอวะ
มันเกิดอะไรขึ้น
เฮ้ย
เหี้ย อุ้ย
อันนี้คือไปไหนวะ อ๋อ
อ๋อ
เดี๋ยวนึง
อันนี้ก็
อ่านดิพี่อ่าน
อันนี้เหรออันนี้พี่อ่านไม่ออกอ่ะ
เฮ้ยลอง ผู้ชายคนมา
มันน่าจะหมายถึงพวกคุณกำลังทำอะไรอยู่
ไม่ใช่
ลูกคู่คนคือใคร
ญี่ปุ่น
อ๋อพวกคุณคือใครเหรอ
คือ ชื่อไหม
ซอส
คือ
สาม
ผี
อะไรอ่ะ
เขาหมายถึงให้ระวังผู้หญิงคนนั้นไว้
อ๋อให้ระวังผู้หญิงคนนั้นไว้พวกฉันก็ไม่รู้ว่าจะอยู่นี่ได้อีกนานแค่ไหนโอเคประมาณนั้นนะครับผม
ที่อาศัยอยู่ที่เจแปนญี่ปุ่นเหรอ
อันนั้นม่วงกัน
ผมปวดฉี่ว่ะพี่บอล
ไม่แน่ใจว่ะไปเหอะไปเหอะ
ไปเข้าห้องน้ำก่อนได้ปะ
ว่า
เอา
ได้จบเหรอ
เดี๋ยวผมรอให้นะ
เฮ้ยมีเพลงนี่แหละ
มา เอาทุกคน
ตามทาง
วิ่งไปกด
เดี๋ยวนะ
วิ่งเลย
เราว้าร์ปเลยดีกว่า
save ไปดิ save มันต้องผ่านให้หมดเหรอวะหรือให้ผ่านคนเดียวไอ้ขึ้นลิฟต์อะ
ไม่แน่ใจ
ผีอยู่ไหน ดูหลังเลย
น่าจะต้องผ่านทุกคนปะ
เออสะดุ้งเลยกู
ไปทางไหนอะ
ขวาซ้ายลิฟต์อยู่ซ้าย
โย สะ เจอกูสะดุ้งเลย
ไม่ต้องมาขอตังค์ครับผมไม่ให้
ตกใจเลย
มันผ่านหมดเลยป่ะถ้าเรา
เดี๋ยวลองขึ้นดิ
อุ้ยมันมาเอ้ามันดีดกีตาร์ฟังไหมล่ะ
รออยู่ที่อันที่สองอะพี่เจอกัน
ผ่านแล้ว เซฟผ่านยังไอเซฟยังไม่ผ่านเลย
ผมจุ๊บ
มันง่ายขนาดนั้นเลยด่านแรกอะ
ไอเซฟมันผ่านผี
แปลว่าวิ่งไปก่อนแล้ว
เซฟมาดิมาขึ้นลิฟต์สิ
เซฟมันยังหาลิฟต์ไม่เจอเลย มึงก็หาลิฟต์ดิเซฟ
หาย
ซ้ายขวา ขวา ซ้าย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เนี่ยเวลาไปไหนต้องไปด้วยกันเนี่ย
ไหนวะ
อันนี้ลืมอ่ะนี่ลืม
ไปไปไป
ไม่
มาตามผม
จำได้อยู่
จำได้ใช่ไหมจำได้ใช่ไหม
ตรงซ้าย
ตามมาพี่ตามมา
โอเค
เราเน้นขวา
เล่น
ขวาร้ายซ้ายดี
เน้นซ้ายไม่แย่เหรอเราเน้นซ้าย
ขวาขวากว่าขวาดี แม่
แล้วก็ขึ้นทางนี้
มันก็มีอยู่ทางเดียวอะ
ผมไปคนเดียวแล้วกันโชคดี
ไปขวาดีกว่าขวาร้ายซ้ายดี
ขวาร้ายซ้ายดีแต่กูไปขวาดีกว่า
ซ้ายไปซ้ายซ้ายซ้ายให้ไปคนเดียวให้ไปคนเดียวปล่อยปล่อยไปคนเดียว
เอ้ย เกิน
ไปดิไปดิ
เอาเซฟไปไหนอะเซฟไปซ้ายเหรอ ขับมาขวากันหมด
เออ เออ
ไปเจ๊กันอุ้ย
เฮ้ยเสียงอะไรอะ
มันกลางแก่ละ
ซ้ายซ้ายซ้ายรัวๆเลย ซ้ายยาว ซ้ายน้องซ้าย
ผม งงทางแทนเลย
ถ้ารอบนี้ไม่
ซ้ายสุดเลย
ใช่เหรอ ถ้า
เออซ้ายอุ้ย
ตอนที่ ชี
ซ้ายเฮีย่แล้วขวาออกซ้ายเลยออกซ้ายเลย
เอาซ้าย
ไปตรงไหนตรงตรงตรง
ซ้าย
มาน้ำมาน้ำ
มาซ้าย
กูโดนกูโดนกูโดน
อันเดียวกันดีกว่า
พี่โดนพี่โดน
พี่โดนเหรอ
เอาไม่ใช่นี่หว่า
พี่จะตายแล้วมาน้ำหมด ผมวนอยู่
มันอยู่กับ
เดี๋ยวไอ้เหี้ยกูอยู่ไหนวะเนี่ย
เดินอ้อมไม่ได้
ผมอยู่คนเดียว
เชี่ยอยู่คนเดียว
มึนเลยทีนี้
วิ่งอยู่ไหนอะ
เหมือนกันอยู่คนเดียวเหมือนกัน
มันหลงทางเลยอ่ะ
มันหลงทางเมื่อกี้นี่ไงเจอผีอ่ะ
มันอยู่หน้ากูไอ้เหี้ย
นี่ตันว่ะ
ไม่รู้ยัง
โอ้กูโดนตันไอ้เหี้ย
เฮ้ยใครโดนใครโดน
พี่โชคดีตายตาย
มันโดนละ
เชี่ยกูเจอผี
ตรงผมตัวนึงอะ
เฮ้ยมันมีกี่ตัววะเนี่ย เชี่ยกูวิ่งละไอ้เหี้ยเหนื่อย
ไม่ได้หมด
โอ้ยเหี้ย
เหนื่อยด้วยกูเหนื่อยด้วย
ใครใครอยู่ลิฟต์บ้างอะมาลิฟต์กันดิ
ไม่มี
พี่ไม่น่ารอดว่ะน้อง
ผมเจอเหมือนกันพี่โชคดี
พี่เหนื่อยด้วยประเด็นนะเหนื่อยด้วย
ผมก็จะเหนื่อยแล้วนะ
พี่บอลกลับตายเลยพี่
2 นาทีเลย
เฮ้ยมันตามมาเลยมันตามมาใกล้แล้วว่ะ
มา มาลาบัว
เฮ้ยเฮีย กูตาย
ตายแล้ว
พี่
เฮ้ย เฮ้ย
เจอกันที่
ไอ้บีมมึงตามพี่น้อง
โอ้โหไปขวาก็ได้พี่
บีมบีมบีมมึงตามพี่
มา
ตัว
ขวาอย่างเดียวบีมขวาอย่างเดียว
ตรง
วิ่งเลย
บีมไปไม่ต้องวิ่งไอ้เหี้ยถ้าผีมาแล้ววิ่งไม่ทันขวา
ก็ขวาอะไรขวาตัน
อ๋อขวาตัน
นี่ต้องมาขวาหน้าเรานี่
บีมช้าช้าช้าไม่ต้องรีบบีมช้าใจเย็นๆถ้ามึงวิ่งอ่ะผี
กูก็เดิน
มันได้ยินผีมัน ได้ยิน
ใช่เหรอ
อ่ะ
ใช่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 
ก็โดนที่เดิมเลย
ขวาบีมขวาบีม
มันจะไม่ขวางมันแค่นี้อ่ะ
เออ ขวาไปขวาไปบีมขวาไป
ขวาอยู่
อุ้ย เซฟไปด้วย
บีมขวานี่บีมขวานี่บีม
ก็ตามพี่อยู่เนี่ย
เซฟไปด้วยเซฟ
หุย
ไปซ้ายซ้ายมีผี
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ซ้ายซ้ายเราต้องมาซ้ายไม่ใช่เหรอ
ไม่เราต้องเอาขวาขวาอย่างเดียวไงทุกคนมานี่
พี่นะ
ทุกคนมานี่
นี่
มานี่ดิ
กลับไปกลับไป
ทุกคนมานี่ทุกคนมานี่
ไม่พี่ถ้าขวาเราก็ต้องเดินกลับตรงนั้นไปอีกนะพี่
ไม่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 
ไม่ไปหรอ
มันเป็นเขาวงกตน้องพี่ดู map มาแล้วดู map มาแล้วดู map อยู่ดู map อยู่
สี่แยกบ้างวะ
ขวา
ผีมา
เออว่ะ
ผีมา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 
ขวาขวาเฮ้ย
เราต้องไปซ้ายอยู่ดี
วิ่งวิ่งวิ่ง
เฮ้ย
เจอซ้ายเลี้ยวซ้ายเลยนะ
ตรงตรงตรงเฮียผีมาไอ้สัตว์นี่
ตรงนั้น ตรงทางตันพี่ต้องเลี้ยวซ้าย
เดี๋ยวไหนเดี๋ยวไหนเดี๋ยวไหน
ซ้าย
ซ้ายซ้าย
ผมโดนล่าพี่ไม่ไหว
ซ้ายเข้าไหน
กูบอกแล้วซ้ายมันตัน มาตามผมมาดิซ้ายซ้าย
ตามอยู่ตามอยู่
ซ้ายเลยซ้ายยาว ซ้าย ไอ้ขวาดิขวาไปขวา
มันวิ่งตามอยู่ปะ
ไม่ตามหรอก
ผมไม่ตายพี่ผมตาย
ตามก็เหี้ยแล้ว
ไหนบอกไม่ตามวะไอ้เฮีย
ขอดูก่อนเมื่อกี้สี่แยกตรงไหนวะ
ไหนบอกไม่ตามวะ เชี่ย
ผมนึก
สี่แยกตรงไหนวะเนี่ย
หัวจะปวด
ขอดูก่อน
นี่เห็นไหมสี่แยกเนี่ยตรงหน้าเราเนี่ยน้องแล้วเราก็ไปขวาเลยใช่ปะ
วะ
แต่เราไปตันอยู่สี่แยกตรงไอ้นั่นอะ
น้อง ไปน้อง ซ้าย
ไปคนเดียวดีกว่า
เออแยกกันไปเลยแยกกันไปเลย
จัดไปพี่
ไอเทปรอดเฉยเลยพี่
น้ำผ่าน
ซ้าย
หนีไม่ทัน
ตรง
เดี๋ยวจะ
ขวาทางตัน
ซ้าย
คนละทางคนละทางแยกแยกแยกอีเฮ้ย
ตรง
ไปด้วย
ขวา
พี่บอลเราเรียกผมไปด้วยดิ
ซ้าย ตามดิตามมาดิ
กำลังตามกำลังตาม
โอ้พี่เดินซ้ายกลาง
ตรง
แมปมันไม่ตรงอ่ะ
ซ้าย
ผีไม่อยู่ขวาแล้วไปซ้าย
ขวา ผีมาผีมา
มานาหมด
เจอตำแก่เหรอ เจอแล้ว
ไปแล้วครับ
ผีผีผี
เจอลิฟต์เหรอ
ไปแล้วพี่
มันมาหาใครอ่ะ
พี่ผมมาแล้วนะพี่โชคดี
มันตามเองไปเปล่า
ผ่านนี้
ไม่รู้
มันไม่เห็นเราเปล่า
ผมมันตามผมไปพี่
ขวา
ไปแล้ว โชคดีพี่
ขวานี่ยังไม่ได้ ต้องไป
ผมตายแล้ว
เอ๊ะมาทางตันนี่หว่า
ขวาบน
ขาแล้วบอกด้วย
ขวาบน
เดี๋ยวแยกหาทางเลยดีกว่า
อืม
ใครโดนที่อะไรวะ
อืม
เหี้ยตันว่ะ
ไม่ใครอยู่กับผมวะ พอมากูอ่ะ กูนึกมีคนที่ผีตามมาเอ้ยสวย
อืม
เฮ้ยคือมาตรงมาตรงมาตรงมา
เซฟไปดิเซฟ
พี่อยู่นี่พี่อยู่นี่
ขวาขวา
โอเคถึงแล้ว
ขวา เซฟพี่บอล
ถึงแล้วถึงแล้ว
ผีมาเหี้ยผีมา เฮ้ยประตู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 
แบบ เบอร์ดิไป
เข้าแล้ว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 
สวย เหี้ยผ่านเลยที
โอ้ขวา เจ็บแล้ว
เกือบ
ปุ๊บปุ๊บ ทางซ้ายง่ายกว่า บองหำลมดิ
เออ
ทางซ้ายง่ายกว่าเกือบแบบนั้นทางซ้ายมันง่ายกว่า
เราอยู่ไหน เรา เรา
สวยทุกคน มานะอันนี้ด่านสุดท้ายปะ
น่าใช่
เออ
อันนี้น่าจะด่าน
จบแล้วพี่
จบแล้ว
สุดท้ายแล้ว จบแล้วเหรอ
จบแล้ว
จะต่อไหมอ่ะ
อ๋อไม่ก็
จบคลิปก่อนเลย
ไอ้เหี้ย
ขอบคุณ
ทุกคนก็เดี๋ยว
part ต่อไปเดี๋ยวลง
โอเค
ทีหลัง
โอเคทุกคนตอนนี้เราก็จบไป chapter หนึ่งแล้วนะครับผมก็เดี๋ยว EP หน้าเนี่ยเรามาต่อกันใน EP ที่2นะครับทุกคนก็สำหรับ EP นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบายครับผม